ตะกรุดก็คืออักขระเลขยันต์หรืออักขระวิเศษ ที่จานลงบน ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ การคลี่ การคลายเสื่อมไม่เสื่อม สวัสดีครับ วันนี้คุยกันเรื่องตะกรุด ตะกรุดคืออะไร ตะกรุดก่อนก็คือว่า เราต้องย้อนกลับไปเรื่องยันอักขระเลขยันหรือ อักขระวิเศษอะที่เราเขียนบนผ้าเราก็เรียกผ้ายันถูกไหม แต่ตะกรุดเนี่ยเขานิวัตมาจาก ยันที่เขียนบนแผ่นโลหะไง คือ เราจะอธิบายยังไงอะว่า ตันตระสยามหรือเวทในสายสยามเนี่ย อักขระ ที่จานลงบน ทุกสิ่งทุกอย่างอะผ้า ไม้ โลหะแผ่นโลหะแท่งหรือ บนซากสัตว์หรือแม้กระทั่งที่เป็นหลอดกระดูกแร้งกระดูกห่านจิปาถะพวกนี้นะแม้กระทั่ง ในกระดาษแล้วก็บรรจุ เพื่ออะไรอ่ะก็คือเพื่อพกพาอักขระวิเศษของครูบาอาจารย์ที่ทำไงไม่ว่าเล็กว่าใหญ่นะครับคือการสอดแทรกหรือการซ่อนหรือการพกพา นะครับเอาใส่กระเป๋าเสื้อ อมในปากหรือ ซ่อน ซุก ในร่างกายแม้กระทั่งการฝัง ไปบนในร่างกายอ่ะย้อนกลับมาในเรื่องตะกรุดตะกรุดก็คืออักขระเลขยันต์หรืออักขระวิเศษที่จานลงบนแผ่นโลหะ ซึ่งแน่นอน เราไม่พกเป็นแผ่นๆนี้อย่างนี้หรอกใช่ไหม คือการพกพาได้ง่ายที่สุดคือการม้วน ให้เป็นหลอด ให้เป็นหลอดให้เป็นหลอดแบบนี้นะครับให้เป็นหลอดแบบนี้เพื่อสะดวกในการพกพาไงใช่ไหมมันก็ง่ายไงแทนที่จะพกเป็นแผ่นๆถูกไหม และ บางสำนัก อย่าง อันที่จริงก็มีมาตั้งแต่อยุธยาแล้วเนาะเขาก็ถักเขาก็ต้อง เขาเรียกอะไรถักเพื่อถนอมเพื่อเก็บรักษาให้อยู่นานๆเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาหรืออยู่ติดตัวหรือส่งต่อสืบทอดไปสู่เจเนอเรชันถัดไปหรือยุคถัดไป สายหลวงพ่อกวย ตะกรุด เป็นสายที่ชัดเจนที่สุดผมกล้าพูดอย่างนี้ตรงที่ว่า เราต้องคลี่ชำระ การคลี่ชำระบางคน เขาต่อต้านนะผม เรื่องนี้มันเซนซิทีฟต่อสภาวะจิตใจบางคนคิดว่ามันเป็นการทำลายเขาเรียกทำลาย การอนุรักษ์การคลี่ การคลายครูบาอาจารย์ที่ทำมันไม่อนุรักษ์หรือเสื่อม โอ้ยถ้าเสื่อมอย่างเงี้ยคุยกับผมไม่ได้นะก็ <laughs> คือว่า เราจะมาเดาได้ยังไงอะว่าตะกรุด ดอกนี้เป็นของหลวงพ่อกวยหรือเปล่าแล้วก็ในยุคของหลวงพ่อกวยคือปี1กว่าเนี่ย1กว่าหรือ0กว่าคือหลังปี2500มาเนี่ย เกจิอาจารย์หรือหลวงพ่อต่างๆเนี่ยทำตะกรุดกันเป็นพื้นนะครับถ้าแยกการถักแยกการลงรักแยกการถักเชือกมันไม่สนุกนะ การซื้อของผิดวัดผิดสำนักแล้วก็มายัดเป็นหลวงพ่อกวย ผมกล้าบอกเลยว่าผมเป็น เซียนพระ กลุ่มแรกๆที่คลี่ตะกรุดเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์ลายมือของหลวงพ่อไง ถูกไหมมันจึงชัดเจนมันจึงก่อเกิดความเป็นมาตรฐานสากลนิยมใช้คำว่ามาตรฐานสากลนิยมซึ่งคำคำนี้ มีผลต่อมูลค่ามีผลต่อราคาการถือครองพระการถือครองเครื่องราง เป็นทรัพย์สินซึ่ง มีมูลค่าเพิ่มเมื่อมาตรฐานเมื่อเป็นที่ยอมรับ แน่นอนความเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยอยู่ที่อัตลักษณ์ลายมือนะครับถ้าเกิดคุณยังแยกณ ที่เขียนโดยหลวงพ่ออื่น และณที่เขียนโดยหลวงพ่อกวยไม่ออกคุณก็จะคุยกับผมไม่ได้ไม่รู้เรื่อง การ พิสูจน์อัตลักษณ์ลายมือของหลวงพ่อ นะครับ มันไม่ได้ยากมันไม่ได้ยากมัน reference หรืออ้างอิงจากตำรับตำราหรือลายมือที่ท่านจารจดลงบนกระดาษบนแผ่นยันบนผ้ายันพิสูจน์ได้หมดนะพิสูจน์ได้หมดเพราะนั้นอะเรื่องตะกรุดหลวงพ่อกวยเนี่ย ผมจะไม่ อะไรอ่ะไม่ ขายหรือไม่ส่งผ่านส่งต่อทั้งที่ยังม้วนอยู่อย่างนี้ผมจะทำการคลี่ดู นะครับเดี๋ยวเรามาลงดูดีเทลต่างๆนะครับ ว่าตะกรุดสายหลวงพ่อกวยเนี่ย หลากหลาย ผมใช้คำว่า เราจะไม่ใช้คำว่าร้อนวิชา เราจะใช้คำว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเป็นอัจฉริยะเป็นปราชญ์แล้วก็อยากทำ แล้วก็ทำสนองให้กับลูกศิษย์หลายๆหลายๆคนเลยซึ่งผมคลี่ตะกรุดเนี่ยผมว่าเกินร้อยดอกนะที่เป็นลายมือหลวงพ่อกวยแล้วก็อักขระเลขยันต์เนี่ยสารพัดจริงๆสารพัดจริงๆเสื่อมไม่เสื่อม อย่ามาคุยกับผม <laughs> ว่าผมคลี่ตะกรุดเนี่ย หลวงพ่อกวยเนี่ยผมจะ play safe คุณเอาไปใช้ก็ได้ สมมุติคุณจะคลี่ตะกรุดสงสัยว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยนะ ผมจะมองหน้า ในรูปท่านนะครับมองหลวงพ่อกวยในรูปถ่ายหรือเป็นรูปหล่อก็ได้ ตั้งจิตตั้งใจจุดธูปก็ได้หรือไม่มีธูปก็ได้ บอกกล่าวท่าน บอกว่าหลวงพ่อครับ ลูก อยากศึกษาอยากดูอยากพิสูจน์ลายมือหลวงพ่อในตะกรุดนี้ถ้าเกิดเป็นของหลวงพ่อนะครับเป็นของหลวงพ่อกวยลูกขออนุญาตละลาบล้วงคลี่ดูเพื่อเผยแพร่หรือความมั่นใจในการบูชาต่อไปแต่หากไม่ใช่ของหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อ ป้องกันอาถรรพ์จากการคลี่ตะกรุดดอกนี้ด้วยเห็นไหมสองเด้งเราต้อง play safe ทำอะไรเนี่ย play safe คือว่าป้องกันตัวเราด้วยและป้องกัน <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างถูกไหมเราไม่ละเมิดหลวงพ่อแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะไปละเมิดหลวงพ่ออื่นให้หลวงพ่อช่วยคุ้มครองด้วยนี่การขี้โกงของสำนักจันทร์นะครับเสื่อมไม่เสื่อมนะครับเอางี้ ผมเอาความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนะครับ การเขียน อักขระแล้วก็ลมหายใจปราณหลวงพ่อที่ติดลงบนแผ่นโลหะเนี่ย มันยังอยู่อ่ะมันยังไม่ไปไหนอ่ะแล้วมันจะเสื่อมตรงไหน และที่บอกว่าคลี่ออกมาหลวงพ่อเสกเป่าแล้ว เอาเยอะๆเลยเสื่อมไปครึ่งนึง แล้วครึ่งนึงของหลวงพ่อกวยเนี่ย กับครึ่งนึงกับ หลวงพ่อ ปัจจุบันเนี่ยผมเอาครึ่งนึง 50% ของหลวงพ่อกวยผมว่าขลังกว่าเขาอ่ะไม่ได้ไปมาปามาสไม่ได้ไปดูถูกใครนะแต่ 50% ของหลวงพ่อกวยผมก็มั่นใจอ่ะว่า ยังมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เชื่อมั่นนะครับในตะกรุดหลวงพ่อกวยอ่ะ มาลง detail เลยอันนี้ ตะกรุดคู่กายสำนักจันทร์ นี่คือตะกรุดเสริมดวงก็ถือว่าเป็นตะกรุดที่ แพงที่สุดของหลวงพ่อกวยนะและผมก็มั่นใจในการ เป็นตะกรุดเสริมดวง ช่วยการทำมาหากินนะครับที่ทรงให้ดีขึ้นไปไอ้ที่ดีอยู่แล้วดีขึ้นไปอีกนะครับไอ้ที่แย่ก็ต้องแก้มาทรงประมาณนั้นนะตะกรุดเสริมดวงอันนี้ประจำกาย พวกนี้ยังไม่คลี่นะครับพวกนี้ยังไม่ได้คลี่ยังไม่ได้ถูกการชำระนะครับอย่างอันนี้นี่สำคัญเลยอันเนี้ยเนี่ยที่ผมเก็บรักษาไว้เนี่ยก็คือว่าที่เรียกตะกรุดแม่ทัพเนี่ยที่ยังไม่ได้ถักเชือกนะครับเขาก็จะมีเล็กๆเล็กๆไว้บังคับแล้วก็ตรงนี้ยังไม่ได้คลี่เพราะอันเนี้ยที่มาดีแล้วก็ทั้งชุดเลยเนี่ยเป็นลายมือหลวงพ่อกวยทั้งหมด เอาไว้ อนุรักษ์ไว้นะครับ อันนี้ คลี่มาดูแล้วเป็นตะกรุดมหาอุดแบบนี้แบบนี้นะครับแบบนี้เป็นฝาบาทเป็นตะกรุดโทนที่ผมโชว์ไว้ที่หน้าร้านนะครับ ส่วน ตะกรุดที่ขึ้นชื่อของท่านอ่ะที่เอามาลงหลังเหรียญเนี่ยเหรียญ หลังยัน ลงไตรสรณคมในความเป็นตะกรุดของท่านเนี่ยก็คือ เพชรชลีกมหารูดน้อยคือลงไตรสรณคมที่ด้านหลังเหรียญนะครับ ยันนี้ผมเคยคุยในEP ก่อนหน้านี้ ที่สำนักอาจารย์เทพสาริกบุตรบอกว่ายันนี้ ประเสริฐหรือดีที่สุดคือมีครบองค์สาม ก็คือมีทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในรูปแบบยันเพชรชลีมหารูดน้อยหรือยันไตรสรณคมที่หลวงพ่อ กวยเลือก ให้มาลง บนเหรียญหลังยันในปี 2521 อันนี้คือ ประทับหลัง เนี่ยอันนี้คือรูปแบบยันส่วน เนี่ยเห็นไหมว่ามันถึงพร้อมการทำอะไรของผมเนี่ยก็คือว่ามันต้อง reference หรืออ้างอิงได้ผมมี2แผ่นเลยเห็นไหมอันนี้อาจจะไม่เห็นนี่คือ ยัน ที่ให้ดูเมื่อกี้คือเพชรฉลีกมหารูดน้อยทั้งชีวิตผมนะ ก็คือได้แค่2แผ่นนี้แล้วก็ไม่ได้ขายไม่ได้จำหน่ายแล้วก็เอาไว้ทำข้อมูลนี่คือจบในเรื่องของยัน เพชรฉลีกมหารูดน้อยนะครับที่ลงหลังเหรียญ ยันไตรสนคม มาดูสมบัติผมดีกว่า <laughs> สมบัติที่เป็นตะกรุดหลวงพ่อ สะสมมาทั้งชีวิตคลี่มาทั้งชีวิตคลี่ตะกรุดมาน่าจะหลายร้อยอะเกือบพันอะ แต่ว่าได้จริงๆก็ไม่เกิน200ดอกนะครับ ออกต่างประเทศบ้าง ได้ให้กับคนที่เขาศรัทธาบ้าง นะครับทั้งหมดเลยเนี่ยเล่มนี้เป็นส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่ง ของตะกรุด ที่สะสมแล้วก็คลี่พิสูจน์อัตลักษณ์ลายมือแล้ว นะครับ ก็เอาคร่าวๆเนาะก็ไม่ได้ลงดีเทลอะไรเพราะพวกนี้บอกตรงๆเลยว่าไม่ได้ขายแล้วถ้าเทียบกับราคาเหรียญเดิมบาง ตะกรุดหลวงพ่อกวย 30,000 เดิมบางตอนนี้ก็ 4-5 หมื่นผมว่าผมเก็บ ความเป็นลายมือหลวงพ่อกวยไว้ดีกว่า ถูกไหม อันนี้ก็ตั้งแต่ยุคต้นก็คือจะยกยันหลวงพ่อศรีมา อันนี้ต้นเห็นไหมต้นเช็คกล้องดูซิว่า เห็นไหมเนี่ย หลากหลายหลากหลายหลากหลาย หลากหลายอันนี้เนี่ยในความเป็นยุคต้นก่อนปี 2500 เนี่ยท่านจะได้อิทธิพลจากหลวงพ่อศรีมาทั้งสิ้นเลยลงอิติมานิบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้ตะกรุดเหนียวนะครับอันนี้ผมมีพิเศษเลยด้วยซ้ำอันนี้คือ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะแผ่นนี้นะ แผ่นนี้นะผมได้มา จาก ชั้น3ตอนที่เขาเปิดแผงอ่ะเปิดแผงจรอ่ะเขามีตะกรุดแผ่นยันเขาเรียกแผ่นยันที่หลวงพ่อต่างๆอ่ะทั้งหลวงพ่อแพรหลวงพ่ออะไรทั้ง ทั่วทั้งประเทศเลยน่าจะเป็นแผ่นที่เป็นเจ้าพิธีใดพิธีหนึ่งอ่ะเขา รวบรวมแผ่นยันจากทั่วเกจิอาจารย์ทั่วประเทศไงอันนี้หลงมาในนั้นซึ่งบางคนไม่รู้ไงผมดูว่านี่คือลายมือหลวงพ่อกวยนะครับผมก็แอบมาซื้อมาและนี่คือ ยันที่ หลวงพ่อกวย ทำมวลสารให้เขาอ่ะให้เจ้าพิธีนั้นๆอ่ะเจ้าพิธีนั้นๆอ่ะนี่ยันเนี้ยผมคัดลอกมาไม่รู้นะใครแคปชั่นหน้าจอไปเลยว่าผมก็ไม่รู้ว่ามีคุณวิเศษอะไรยันเนี้ยหลวงพ่อกวยเนี่ยจานลงบนแผ่นเพื่อไปเป็นมวลสารทำวัตถุมงคลไม่รู้รุ่นไหนอ่ะแต่ว่าน่าจะประมาณปี0กว่านะ0กว่าหรือ1กว่าเนี่ยพิเศษสำคัญสำคัญสำคัญ เก็บ เห็นไหม อันนี้ก็จีปาถะจีปาถะนะครับจีปาถะนี่สีเกลอพวกนี้ อันนี้เหมือนกันทางชีวิตผมเหมือนกัน เขาเรียกว่าสาลิกานะสาลิกาอันนี้อยู่ในหมวดสาลิกาหมดเลยนะ อันนี้เป็นสาลิกาอมนี่ที่ผมเรียนมาจากอาจารย์ธวัชชัยแล้วก็ท่านไปเรียนมากับหลวงพ่อเจ้ยและปรากฏอยู่ในตะกรุดสาลิกาของหลวงพ่อกวยด้วยนี่ลงอันนี้ลงอันนี้ลงอันนี้อันนี้อยู่ในหมวดของสาลิกาพวกกามจะขึ้นกาวะกาวังกาวังกาวะอะไรพวกเนี้ย นี่สาลิกาหมดเลยอันนี้ไม่ได้ขายไม่ได้ขายเป็นหมื่นนะเป็นหมื่น ดอกเล็กๆอันเนี้ยเนี่ยอันนี้เนี่ยผมชำระมาหมดชำระมาหมดนะเนี่ยอยู่ในหมวดของสาลิกา ดูเอา เนี่ยก็จะเป็นดอกเล็กๆม้วนมาก็จะเป็นเล็กๆนะครับเล็กๆลายมือหลวงพ่อกวยทั้งหมด เราจะบอกว่าอะไรอ่ะ บางทีอ่ะ การเล่นหาตะกรุดปัจจุบันเนี่ยบอกว่าดูลายถักดูเอยอะไรเอย แต่การจบด้วยอัตลักษณ์ลายมือเนี่ย สำคัญที่สุดแล้วแล้วก็ มันมีคุณค่าเห็นไหมมีคุณค่า มีคุณค่าเก็บยังไงเราหวงแหนนะ หวงแหนนะในความเป็น ความเป็นลายมือหลวงพ่อกวยอ่ะเนี่ยไม่ใช่น้อยเลยแล้วใช้ทุนทรัพย์ไม่ใช่น้อยเลยนะที่ในการเก็บรักษาหรือการถือครองของพวกนี้เนี่ยเล็กๆน้อยๆเป็นชิ้นเป็นอะไรเนี่ยผมก็จะชำระไว้นะชำระไว้ว่า เป็นลายมือหลวงพ่อ เท่ เนี่ยทำมาทางนั้นเลย เห็นไหม มหาศาลอันนี้นี่ไปได้กลับได้เป็นพวง เป็นพวง ก็ให้ดูเบื้องต้นนะให้ดูเบื้องต้น รู้จักหลวงพ่อเชนไหมหลวงพ่อเชนวัดสิงห์ พ่อเชนวัดสิงห์ซึ่ง หลวงพ่อกวย ก็เรียนวิชาในสายหลวงพ่อเชน คือเรียนผมไม่รู้ว่าสายสิงห์บุรีผมถึงบอกว่าหลวงพ่อกวยนั้นน่ะแตกฉานที่สุดแล้วหลวงพ่อเชนเนี่ยท่านทำตะกรุดแบบเดียวเลยเป็นองค์พระอยู่ตรงกลางนะครับเป็นแพทเทิร์นของท่านเลย และ ทำมาเป็นรูปแบบนี้รูปแบบนี้รูปแบบนี้เห็นไหม นี่คือยันหลวงพ่อเชนเน่งเน่งหลวงพ่อเชนจะแต่นี่คือลายมือหลวงพ่อกวยที่เขียนลงบนตะกรุดแบบนี้ไง แต่มันต่างกันที่เลขเพราะนั้นอ่ะมันจึงตกผลึกไงว่าหลวงพ่อกวยไม่ได้ลอกเขาท่านทำโดยตั้งใจทำโดยสายวิชา เห็นไหมไม่ว่าใครจะทำตะกรุดใครจะทำอะไรอ่ะหลวงพ่อกวยทำเป็นหมดและนี่คือตะกรุดแบบหลวงพ่อเชนที่หลวงพ่อกวยท่านทำนี่เป็นการเผยแพร่ครั้งแรกแล้วก็ผมเจอมา 2-3 ดอกนะ 2-3 ดอกที่ในความเป็นสายวิชาโอ้ยเยอะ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 มากเยอะมาก เยอะมากซึ่งเอาแค่พอหอมปากหอมคอนะครับว่า ความเป็นตะกรุด ความเป็นวัตถุมงคลประเภท อักขระเลขยันต์ที่ท่านลงนะครับ จบที่อัตลักษณ์ลายมือจบที่ลายมือหลวงพ่อกวย นะครับก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับก็ขอบคุณมากที่สละเวลาดูนะครับตะกรุดมันกว่านี้อีกเดี๋ยวเราจะแยกย่อย ต่างๆว่ามีอะไรบ้างอันนี้พูดรวมๆรวมๆเอาแค่พอหอมปากหอมคอวันนี้โอเคสวัสดีครับ
ช่องทางการติดต่อของผมนะก็เบอร์โทรศัพท์เลยเบอร์โทรศัพท์ 0814824448 นะครับแล้วก็ทางไลน์ผมก็จะอ่านไวนิดนึงก็ ID Line สำนักจันทร์นะครับตัวเล็กนะครับแล้วก็ทาง Facebook ต้อมสำนักจันทร์ทางเพจก็ต้อมสำนักจันทร์ YouTube ก็ เป็นช่องหลวงพ่อกวยเลยนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างผมจะพยายามตอบแล้วก็สงสัยอะไร ผมตอบคนเดียวแล้วก็ชัดเจนโปร่งใส และตรวจสอบได้